มาแล้วจ้า
ยามียามียามี
มาแล้วจ้า เออ
ฉันอยากจะร้องเพลงพอแล้วฉันจะร้องเพลงเปิดไลฟ์สดจะยาก แต่คือเสียงคือศูนย์ก็ คุณบินลองได้ไหม
มาได้
เดี๋ยวเริ่มไลฟ์สดแล้ว
อ่า
รอคนเข้ามาก่อนรอคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเริ่มไลฟ์เดี๋ยววันจันทร์นะ วันจันทร์เราจะไลฟ์ใน TikTok ก่อน TikTok จะไลฟ์กับเที่ยงเดี๋ยวเพื่อนมาไลฟ์เองทีมงานบอกว่าให้เอาเสื้อผ้ามือสองมาขาย แล้วลองดูอ่ะมันบอกว่าแม่ปังแน่ๆอ่ะปังหรือค่ะ
อ่า <laughs>
ไม่จดให้ทันละกันมันมีคน F อยู่แล้วเพราะแม่ปล่อยถูก
อ่า อ่า
แต่คือแบบจดให้ทันว่าใครเอาตัวไหนเดี๋ยวมาทะเลาะกัน
อ่า น้องบีดนะ
น้องบีดเหรอ
น้องบีดหนึ่ง <laughs> เอไปให้แฟนอ่า
บีด ได้ ไม่น่ารักอะเธออะไม่เหมือนแฟนฉันเลยอะ
อ่า
ว่าไงครับสวัสดีครับลูกพี่
ป๋าวินอยู่ไหมฮะ
ป่าไม่อยู่ครับมีอะไร
อ๋อไม่มี
ลูกพี่มีอะไรกับพี่ไหม
อ๋อ
ไม่ทำไมโอเคไหมโอคาติปะ
อ๋อไม่ติดครับขอเรื่องนิดนึง
ต่อรองนิดนึง
ไม่เราเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้เพราะเรารับประกันหลังการขาย
อ่า
72 ถ้วนพร้อมยางใหม่4
หรือ
เส้น 20,000 กว่าบาท 20,000 บาท
แล้วลูกค้าไหวเท่าไหร่
7ถ้วนแต่ผมบอกกันนะถ้าราคาใน ไลฟ์ราคาในพิเกตราคาพิเศษ718อาจจะไม่ได้ยางแต่ถ้า 72 ถ้วนกับน้องอาร์มเนี่ยได้ยางเลย
จริงๆอ่ะขอพูดหน่อยเดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้ามาดูจะบอกว่าลูกค้าจ๋าเพราะว่าราคาที่ลูกค้าได้อ่ะเหมือนน่าจะเป็นราคาปรับลดแล้วปะ ใช่ไหมคุณบิ๊กนั่งได้ไม่เป็นไรนะราคาปรับลดแล้วและอยากจะบอกว่าราคาที่เพ่ขายเนี่ยเพ่ซื้อแพ็กเกจให้ด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นและยางยี่ห้อไม่ได้ใส่ยี่ห้อไก่กาอาราเล่นะยี่ห้อละอะไรเนี่ยไม่ใส่แล้วนะคะไอ้โอ้ยยังไม่อยากจะพูดยี่ห้อเลยแต่ร้านยางแม่งมาถล่มนะคือ เคยใส่แล้ว ไม่ได้แบบสลิดหรืออะไรนะเขาเรียกอะไรวะ ไม่ได้แบบอัปเกรดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เคยใส่แล้ว แล้วขับเองเลยใส่แล้วขับเองเลยใส่ยี่ห้อ โอ้โหจีนเกาหลีนั่นแหละนะทางจีนทางเกาหลีมันมีหลายเกรดเนาะต้องบอกงี้ก่อนนะอย่าว่ากันนะเคยใส่แล้วขับแล้วใส่ไป3 เดือน โอ้ย เขาเรียกว่ายังไงเดียคุณบิ๊ท
ยังไงดีครับ
คือเหมือนดิฉันขับเกวียนอะ
โอ้แข็งเลย
ขับไปแล้วคือแข็งมากที่สำคัญไม่พอดอกยางหายไปไหนไม่รู้
ฮะ
คือยางกินขอบด้วยนะก็เลยเลิกเลยเลิกเลยยางแบบไก่กาละเล่ไม่เอาละปวดหัวปวดหัวคือก่อนที่เราจะให้ลูกค้าเนี้ยเราทดลองใส่กับตัวเองก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอะเอาไปใส่เคยใส่ให้รถตัวเองแล้วไม่รอดทุกคนไม่รอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องยางเนี้ยก็เลยอย่างที่อาร์มทำแถมไป ยางถ้าเป็นยางรถกลุ่มพรีเมียม ขอบอกราคาเลยได้ไหมพี่บิ๊ท
ได้ครับผม
18,000ยืนพื้น
ฮะนี่คือสี่อันกะ
4 อันเจ้า
โอ้
แต่
แต่กะ
18,000 ยืนพื้นเส้นหนึ่งต้องมี 5,000 ลูกนะถูกสุด
โอ้
3,000 ก็หาไม่ได้แล้ว เส้น 3,000 ก็หาไม่ได้ใครมีราคา 3,000 บาทยางเบนซ์ยาง BM เอาใหม่นะปี 22 นะ เอามาขายให้เลยตอนเนี้ย
อ่า
รับซื้อทุกไซส์
เออ
แต่ไม่มีไง
น้อง
ไม่มีไง
ครับ
นะ <laughs> ก็เลยแบบถ้าเกิดว่าจะเอายางด้วยรับประกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือราคาอย่าต่อน้องเยอะเลยนะคะเพราะราคาวันเดือนนี้น้องทำโปรโมชั่นเยอะแล้วนะเดี๋ยวขอดูราคาตอนนี้เลย
ครับผม
เดี๋ยวร้องเพลงนี้ให้ฟังไหมเผื่อทุกคนจะเผื่อลูกค้าจะซื้อ
เออ ถ้าตอนนี้ยอดทะลุเป้าพี่ฝ้ายจะทำอะไรอีกไหมครับ
ถ้าเดือนนี้ยอดทะลุเป้าอีก
เปิดคอนเสิร์ตค่ะ
เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวร้องเพลงให้เจ้าที่ฟัง Somebody you hey จริงเราเป็นคนสนุกนะ ทำยังไงให้สนุกเอาสิ738เมื่อกี้อามันขายเท่าไหร่นะ มันจะขายเท่าไหร่71 72
อ่าประมาณนั้น
อุ้ยถูกมากเลยลูกค้า ยาง 20,000 เท่ากับว่าขายรถราคา70 70ซื้อแพ็กเกจอีก 30,000 เท่ากับขายรถเท่าไหร่60เท่าไหร่เองอะคุณบี้
เฮ้ย
60กว่าเองอะ โอ้ยเป็นลม 630,000 เอ๊ะ X1 นะทุกคน X1 นะแม่ X1 ของหนูปี14นะเป็นตัวเขาเรียกว่า 18i นะไม่ใช่เป็นตัวเครื่องเดิมด้วยนะ เถอะให้น้องเถอะ please เดี๋ยวรอไอความวุ่นวายมันออกไปก่อน ทุกคนนะชอบ
พี่ต่อพี่ต่อเข้ามาแล้วครับ
พี่ต่อสวัสดีค่ะ พี่ต่อไม่เสียงหนวกหูชิบหายพี่ต่อคงบอกอ่ะให้มันเสียงไม่หนวกหูมากนะ พี่ต่อสมชื่อปะ
อ่า
ต่อสมชื่อปะ พี่ต่อทานข้าวหรือยังขอบคุณมากๆนะคะที่ไปเอาของให้น้อง
นี่สวัสดีวันเสาร์ครับนี่
สวัสดีวันเสาร์ใครเขาเหงากัน
<laughs>
มาเลยค่ะตีตั๋วมาเชียงใหม่นะเดี๋ยวเราจะพาท่องราตรี เดี๋ยวจะพาท่องราตรี
15นี้เจอกันครับ
15นี้เจอกันนะคะ ตอนนี้คนดูกี่ล้านคนแล้วคุณเบส
4 ล้านคนแล้วค่ะ
4 ล้านคือทีมงานของเรา ไม่รู้ว่า Facebook เขาปรับอะไรหรือเปล่าคนมันทำไมดูน้อยทุกวันเลยคุณบิด
นั่นแหละฮะ กันซีนเหรอครับมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ฮะ
คุณมาร์คกันซีน
คุณมาร์คยังไงมา FC หรือ CF พี่ต่อ FC หรือ CF เอาว่ามาวันนี้เฮ้ยใครมาวะ อัลโหล ส่งของลูกไปเอาให้ทันจริงเอาให้ทันคำนี้เลยมา5คนดูแล้วนะเท่าไหร่ก็ขายเรียบร้อยครับรอไปกินพร้อมป่าวีวันที่15นี้มาจริงปะ
7 คนดูแล้วฮะ
มาจริงไหม7ท่านแล้วมาไหม วันที่15นี้เราจะพาทีมงานไปบุก ผับแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ บอกเลยเตรียม
อ่า
เฮ้ยนะไม่ดื่มช่วงเข้าพรรษานะคะไม่ต้องถามเตรียมหาม
เตรียมเลยฮะ วิวแชร์
วิวแชร์แล้วหนึ่งถ้าวันที่16ถ้ามันไม่ทำงานนะทุบหัวมันแบะเลยนะ ขอใส่รองเท้านี้ได้ไหม ใส่รองเท้านี้ได้ไหม
ได้ค่ะน่ารักปุ๊กปิ๊ก
น่ารักปุ๊กปิ๊กนะ8คนดูแล้วไป เอาอย่างนี้เก๋งคันนี้มีคันเดียวราคานี้เอาให้ทันเมื่อกี้ไลน์ใน TikTok ไปแล้วมีคน DM มาด้วย
อ่า
นะมีคน DM มาด้วยเอาให้ทัน นัด
จริงครับนัดกับป๋าวินแล้ว
ได้จริงสี่นัดกับป่าวินแล้วครับเอาให้ทันพี่ต่อเอาให้ทัน คันนี้แหละเอาให้ทันใครอยากได้ขับไปขำๆเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยเด็กๆแอดมินเข้ามายังวะ เอามาแล้วนะ แอดมินเข้ามาแล้วก็ทักหน่อยทักหน่อย
แอดมินเข้ามากด11นะฮะ
กด 1 1 1 2 1 3 1 4แล้วก็กดไปเอาให้ทันมีคันเดียวไลฟ์ไม่นานนะไลฟ์ไม่นาน
อ่า
Ford Fiesta ปี55รถเชียงใหม่ถ้าพี่ซื้อไปพี่เป็นลำดับที่3ในเล่มบอกเลยนะประวัติดีมากไม่เพียงแค่ 60,000 โล ราคาวันนี้ไม่ต่อกันแล้วนะ
อ่า
พี่บิ๊กไม่ต่อกันแล้วนะ
ครับ ไม่ให้แล้วนะฮะ
ไม่ให้ละ
อ่า
ราคานี้ไม่ร่วมแคมเปญละต่อกว่านี้ก็เข้าเนื้อแล้วนี่
พี่ต่อบอกว่า
ราคา อะไร
เราหารถขึ้นไปด้วยไปส่งด้วยครับเจ๊คนสวย168
พี่ต่อคันเดียวอยากขับขนมาเลย
เออ
<laughs> คันเดียวขับมันเมื่อยพี่ต่อต้องนั่งไปอยู่ในรถ
อ่า
ในรถของเราอะที่มันจะขึ้นเทรลเลอร์
อ่า อ่า
เอาให้มันครบ8คันแล้วค่อยขึ้นมาแล้วกัน
อ่า เหมาเทรลเลอร์มาเลย
เหมาเทรลเลอร์มาเลยนะคะคันนี้สีฟ้าน่ารักสดใสปุกปิกเหมือนสาววัยแรกแย้มมา
เออ
แม่ง present ซะแบบโอ้โห คือ จริงๆอ่ะรถทุกคันนะมันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะแต่ไลฟ์เหมือนคนอยากขายมากไลฟ์เหมือนคนเป็นหนี้อ่ะเคยเป็นไหม เนี่ยแหละไลฟ์แบบไลฟ์สู้ชีวิตมากนะคะมดก็ไลฟ์สู้ชีวิตจนกลับบ้านอะไรทุ่มกว่าลืมโทรศัพท์เลยทีมงานกลับไปส่งให้ที่บ้านนะคะคันนี้สีฟ้าพาสเทลสีฟ้าคิ้วๆสีฟ้าน่ารักน่ารักนะแต่หูกระจกอ่ะเป็น wrap เขาเรียกว่าอะไรวะสติกเกอร์คาร์บอน สติกเกอร์อะไรไม่รู้จัก คนขายกวนตีนนี่ อ่ะคันนี้ภายในสวยมากสะอาดแล้วทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะมือจับนะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ปุ่มลอกตามกาลเวลาอย่าไปซีนะคะราคานี้หาไม่ได้แล้วสภาพนี้พูดตรงๆนะหาสภาพนี้ได้เอามาขายให้เลย คันนี้มาดูภายในคุณเวท
พี่ก๊อฟมาแล้วครับ
พี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ มีน้องๆฝากคิดถึงนะคะฝากความคิดถึงด้วยนะคะสวัสดีค่ะมาออกรถน้องอีกคันไหมคะเดี๋ยวน้องแถมคนไปส่งให
อ่า
้
<laughs> ส่งหลังมอชอได้เลย
คือ ทีมงานร้านนี้มันจะมีพ่อยกไม่ยกนะทุกคนมันจะมีพ่อยกไม่ยกอะนะมายกอยู่แถวนี้แหละนะคันนี้นะเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลคุณเบส
ครับ
นะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ราคา 188,000 บาทย้ำนะ 188,000 บาทมีคันเดียวพี่เอาให้ทันรถไม่เคยติดแก๊สด้วยเดี๋ยวเปิดเลยด้านหลังนะคะเปิดเลยคันนี้เป็นรุ่นFord
ครับ
Fiesta นะคะเป็นรุ่น Sport S มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 3 จุดมีสปอยเลอร์หลังให้สวยงามมากรถรุ่นนี้เอาเปิดตัวออกห้างมาหลายแสนนะคะแต่มาในราคาวันนี้เอาไปแสนกว่าบาทพอ นะคะไม่ต้องมาจ่ายเยอะกว่านี้นะเม็ดอาร์ตโรงงานสวยๆเดิมๆนะคะครบทุกจุดเลยนะคะไม่ใช่รถชนแล้วมาขายถูกนะต้องบอกก่อน เฮ้ยกูโดนด่า
เฮ้ยอะไรครับอ๋อ
เดี๋ยวโดนด่าอ่ะนี้ละกันอ่ะไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเปิดหลังเปิดท้ายให้ดู นี่ สวยงามมากนะคะสวยงามเลยนะคะเม็ดอาร์คโรงงานเดิมๆยังมีอยู่ครบๆเลยนะคะเขาเรียกว่าโอ้โหสภาพนี้คือหายากมากๆแล้วนะคะคือแก๊สไม่เคยติดนะคะไม่คว้านนะเดิมๆซีลโรงงานเดิมยังอยู่ครบจัดเลยคุณเบสนี่ แต้มเมจิกโรงงานอยู่ครบๆเลยนะคะคือสวยจัดเลยสวยแบบโอ้ยสวยแบบไม่ต้องตะโกนอะสวยร้องโห่ไปเลยดีกว่า เบาะนะใครอยากรู้ว่าพับแบบพับแล้วมันได้อะไรพับยังไงเดี๋ยวพับให้ดูนะคะทีมงานพับก่อนนะพับใส่ของใส่คนใส่ทีวีใส่อะไรก็ใส่ไปใส่ได้หมดนะ ก่อนขึ้นแม่งเทสก่อนเว้ย
โอเค
ขึ้นได้นะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยแผ่นตรงเนี้ย มันไม่ได้แบบแข็งขนาดนั้นเอามาดูนี่ไง ปกติมันจะมีไม้อัดแต่ตัวนี้ไม่มีมานะคะแต่เนี้ยอันเนี้ยคนไปขึ้นนั่งตรงนี้ได้นะที่บ้านใครมีน้องหมาอยากจะใส่กรงอ่ะเดี๋ยววาดภาพให้เลย อ่ะมองตามมองตามนี่ คือราคาเนี้ยเอาไปเถอะ มันสวยอะนะคะสวยมากใส่ของได้เยอะเลยนะนี่ช่วงล่างสวยๆเลยทุกคนโอ้ยคุณบีด
ก้มมาได้
ก้มต่ำหน่อย
ก้มมาได้ฮะ
ก้มต่ำหน่อยก้มต่ำหน่อย
กล้องจะเจ๊ แต่กล้องจะ
เนี่ยดูดิ
ระเบิด
หม้อพงหม้อพักคุณเอ๋ย นะช่วงล่างสวยๆคานล่างสวยๆเลยคือสวยกว่านี้อ่ะไปเอาศูนย์เถอะแต่ศูนย์ราคานี้ไม่มีให้นะ 188,000 บาทอย่างที่บอกว่ามีแค่คันเดียวเอาให้ทันผ่อน 3,000 ผ่อน 3,000 นะย้ำแล้วก็ผ่อน 3,000 อ่ะไฟเปิดหน้าเครื่องให้แม่หน่อยนะคะเปิดหน้าเครื่องให้แม่รอเลยนะเดี๋ยวพาไปดูสตาร์ทฟังเสียงเครื่องก่อน เดี๋ยวดึงให้แม่งสลักเหนียวมากเหนียวมันหนังคนนี่แหละ <laughs> เอาให้ทันนะบอกแล้ว แอร์เย็นเพลงเพราะขับได้ต่อนะอัตราการเร่งถามว่ารถกินน้ำมันไหมรถต้องกินน้ำมันรถไม่กินน้ำเปล่า <laughs> รถต้องกินน้ำมันนะคะมันจะให้ประหยัดเท่าแบบโอ้ยไฮบงไฮบริดไม่ได้ไม่ได้แม่นะรถเครื่องยนต์เบนซินก็คือจะต้องกินน้ำมันเบนซินนะนี่ คุณบีด
ครับ
เห็นไหมฟอร์ดนี่เขาแบบหัวดีนะใส่โลโก้แม่งทุกจุดเลย
อ่า
อ่ะใส่ปลอมมาไม่ได้เลยเนี่ยดูดิเนี่ยคุณบีดดูนี่เดิมไม่เดิมยังไงอะฮะไม่เดิมยังไงไหวอะฮะ ไม่ซื้อยังไงไหว อันนี้มีคนทักมาทาง TikTok ละสนใจละนะใครจองก่อนมีสิทธิ์ทำสัญญาก่อนจองเดือนนี้ ตอนนี้มันมีโปรลดพิเศษสำหรับลดราคาแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ร่วมแคมเปญนะคะแต่ให้จอง1,000 เดียวได้ อยากเข้ากล้องใช่ไหม
แขกรับเชิญพิเศษ
อ่ะ แขกรับเชิญนะคะคือน้องพึ่งนั่นเองนะคือ ใครเอ่ยคุณไฟรับลูกค้าลูก นะจอง1,000 เดียวจอง1,000 เดียวเลยนะคะคันนี้จอง1,000 เดียวได้เลยนะมี Airbag ABS นะคะระบบความปลอดภัยสูงมากนะคะในราคาแค่ 188,000 บาทนะ188นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่อง
นี่ใครอ๋อ
อ่ะพาไปดูเครื่อง
อ๋อทีมงานหรือเปล่า
ฮะ
ทีมงานอาเขตอะไร
อ๋อโอเคเหรอ
ใช่ไหม
นี่มีการเก็บงานสีมาบ้างเล็กน้อยนะคะจากเราเนี่ยแหละนะแต่ถามว่ามีชนตรงไหนไหมไม่มีชนประวัติดีนะคะเข้าศูนย์ถึงระยะที่ 40,000 แต่ตอนนี้เลขไม่ 60,000 นะระยะอื่นๆเนี่ยเขาดูแลด้านนอกนะดูรถดูยังไงให้ได้รถที่ดีนะจะสอนดูวันนี้เลยนะถ้าฟอร์ดดูง่ายมากตราฟอร์ดจะปั๊มไว้ทุกจุดนะแต้มเมจิกโรงงานนะคะยังมีเหมือนเดิมทุกจุดนะอันนี้เป็นตัวพวกตัวน้ำมันหล่อเย็นนะคะคือจับได้ลูบได้คลำได้นะตรงนี้ไม่ร้อนนะคะมันเย็นๆเลยนะส่วนควบของรถคันนี้คือโครงสร้างสวยมากโครงสร้างสวยมากๆไม่ได้มากธรรมดานะดูฟอร์ด ไฟฟอร์ดนะไฟหน้าไม่เคยแตกไม่เคยร้าวนะคะอันนี้สตาร์ทได้ฟังเสียงเครื่อง ใครบอกว่าขับ Ford Fiesta ปัญหาเยอะหรือว่าขวัญใจรถยกมันแล้วแต่คันนะต้องบอกก่อน จริง
ครับ
มันแล้วแต่คันใครบอกว่า Ford Fiesta Ford Focus เป็นขวัญใจรถยกมันแล้วแต่คันบางคันก็เห็นยกอ่ะ BM ก็เห็นยกมาละ
<laughs>
นะคะมาแล้วแต่คันจริงแม่นี่ คุณบีด
ครับ
ไม่เดิมยังไงไหววะ
อ่า
เนี่ย อ่ะไม่ไลฟ์เยอะแล้วเดี๋ยวมันมีคนมาซื้อนะคันนี้ ไปต่อเดี๋ยวไปคันอื่น 188,000 บาทลดไม่ได้แล้วนะ ลดไม่ได้นะแต่ถ้ามาซื้อใจอ่อนนะ
อ่า <laughs> ถ้ามาซื้อวันนี้มีสิทธิ์หรือเปล่าฮะ
ถ้ามันซื้อวันนี้มีสิทธิ์แล้วแต่อารมณ์คนขาย
อ้าว
อันนี้คนขายอารมณ์ดีดีทุกวันอะ
อ่า
อารมณ์ดีดีทุกวันนะคะ ถามว่าเคยโกรธใครในร้านไม่เคยนะเพราะมันเคยโดนด่าอยู่ครั้งหนึ่งนะตั้งแต่ทำงานร่วมกันมาน่าจะเคยโดนด่าครั้งเดียว นะคะ สวยมากสวยจัดเลยไม่เคยชนไม่60,000เอาไปเลยเอาไปดูแลต่อได้เลยให้แมนทแนนให้แล้วเรียบร้อย โอเค ไปต่อ ราคาเท่ากันแต่อันนี้จัดแนนไม่ได้แล้วขอซื้อเงินสด cash only
อ่า
คันนี้ปี 03 ปีถูกใช่ไหม
ครับผม
ปี 03 นะไฟหน้าเดิมๆไม่มีเหลืองนะคะสีมีเก็บงานสีมาให้แล้วเรียบร้อยรถเก่าไม่เก็บยังไงไม่ไหว รถเก่าไม่เก็บยังไงไม่ไหวแน่ๆนะคะเปลี่ยนยางให้เราเรียบร้อยนะนี่
อ่าก็ลุงมาเอาอย่างอ่ะ
เปลี่ยนยางให้เราเรียบร้อยนะคะเป็นยางกู๊ดเยียนะคะเป็นยางกู๊ดเยียนะคะแม็ก เป็นแม็กเดิมของตัวรถนะแต่ว่าไปทำสีให้แล้วไม่ทำสีก็คือไม่สวยอ่ะทุกคนใช่ไหม รถมันหลายปีแล้วอะนะแต่เฮ้ยคุณบีด
ครับ
คือข้างล่างเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเห็นชัดมากเลยนะคุณบีดนี่ตรงนี้คุณมองไปทะลุด้านนู้นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิโอ้เดี๋ยวดูดิ
อืม
คือช่วงล่างเนี่ยดูง่ายมากเลยสำหรับตัวนี้หัวกระดงกระดอนนะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงนะเห็นชัดเลยนะคันนี้นะ นี่สภาพดูดิ รถปี 03 ดูดิ ดูดิไอเนี้ยดูดิ
ไม่อย่างฮะ
ไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรว่าบันได
บันไดเหรอฮะ
เนี่ยบันได นะ คือสภาพเนี้ยหาไม่ได้แล้วแหละไม่เคยติดแก๊สด้วย สวยมาก ขึ้นข้างบนหน่อย
มาบน
สวยข้างสวยจริงคุณไฟอันนี้สวยจริง นี่หลังคาเดิมสวยๆนะคะไม่แบบเขาเรียกว่าไม่เก่านะไม่ได้แบบจอดตากแดดตากฝนโอ้โหผุพังพังผุพังพังไม่ใช่เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะ นี่ ด้านหลังไอเนี่ยเสียงเอียดเอียดร้อนๆเนี่ยเป็นสัญลักษณ์บอกอะไรรู้ไหมจะบอกให้
อะไรครับ
ไม่ค่อยได้ใช้
อ่า
มันก็เลยอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เปิดจริงๆ อันนี้จริงๆไม่ได้โกหกเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ดังอยู่นี่หว่า อ่ะไม่ดังอีกละ ตีให้นะไม่ค่อยได้เปิดนะเพราะว่าเขาไม่มีตัวเล็กอะนะเขาอยู่กันแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยเบาะนะเดิมๆนะคะพับเบาะใส่ของได้อีกเยอะเลยนะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ฟลายเปิดด้านหลังให้หน่อย
อ่าไม่มีลูกนะฮะ
ข้างหลังก็จะเปิดแปลกๆหน่อยนะครับผม นี่นะ
เฮ้ยเลื่อนหน้าหน่อยเลื่อนหน้าหน่อย เหมือนจิ๊บเชอร์กี สมัยเราเด็กๆเฮ้ยเราชอบนะคุณเบนคุณไม่รู้จักหรอรถจี๊ปเชอร์กีอะ
ใครครับ ชื่อคนเหรอ
JWEP ไงรถจี๊ปอะรถจี๊ปรถเหมือนรถแบบเขาเรียกอะไรวะรถทหารนะ
อาราจีฟอ๋อ อ่าแล้วชลกีนี่คือใครครับ
เชอร์กีเป็นรุ่น
อ๋อนึกว่าชื่อคน
ยี่ห้อคือจี๊ป
นึกว่าชื่อดารา
เชอร์กีคือรุ่น
อ๋อ
นี่ อันเนี้ย ชอบความกระจก ชอบมากชอบที่สุด
อ่า
คือชอบความกระจกนี้เฮ้ย อย่าเป็นเล่นไปนะอะไรหาไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ยเอาสิเอาสิเปิดปุ๊บประตูไม่ติดมือแล้วกัน
ครับ อ่า
เอาสิเฮ้ยอยากจะบอกว่ารถปีเก่าอย่าไปสบประมาทนะเว้ย
คลาสสิกมากเลยฮะ
นะ มัน classy มากๆทุกคนมัน
อ่า
classy มากๆดูนะอันนี้คือได้
โห
test แล้ว นี่
เออ
ฉันอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้รถพวก CRV เนี่ยมันเกิดมาเพื่อเวลาเราไปขนของเราไปแคมปิ้งเราใช้ชีวิตในรถเว้ยรถพวกนี้นะคันนี้ 188,000 บาทจัดแนนไม่ได้ <laughs> ย้ำจัดแนนไม่ได้ขายเงินสดอย่างเดียวแต่ว่าถ้าใครถือเงินสดมาไม่ถึง 188,000 บาทมาคุยกันก่อน
อ่า
มาคุยกันพร้อมรถเลยคือแบบเอาไว้เหอะอยากขายแล้วหาที่จอดให้คันใหม่แล้ว คันใหม่อะน้อยอกน้อยใจมากตอนนี้ที่จอดรถแน่นนะคะเอาเหอะใครแบบ มีนะมีลูกค้าเคยมาต่อเป็นซาเพยต่อเยอะอยู่
ให้ไหมฮะ
มีหรือให้ดิ
อ่า
ก็คือแบบเขาบอกว่าให้เหอะนะคะคุณพ่อคนทำมาหากินเหมือนกัน โหพูดไปแม่งน้ำตาไหลไป เอาเลยพี่จัดไปเลย 50,000 60,000 70,000 น่าจะ50,000
อ่า
กว่าๆเกือบ 60,000 ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ไม่เป็นไรเนาะเราก็คนทำมาหากินเหมือนกันบางคันก็คือแบบเป็นรถคันแรกของเขาอะไรเงี้ยบางคันก็คือเป็นรถแบบอุ้ยแบบกว่าจะเก็บเงินมาซื้อได้อะไรเงี้ยอย่างคันนี้เพ่ยต้องขอขายเงินสดเท่านั้นเพราะมันเข้าไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วปีมันเก่ามากๆแล้วนะคะแต่ว่าสภาพมันไม่เก่านะคุณวิซูมเข้ามา
ครับ
เนี่ยดูดิหัวหูจับเนี่ยคือแน่นมากทุกคนเนี่ยและไอเนี่ยผ้าหลังคาปกติรุ่นอื่นนะ
ครับ
รถรุ่นใหม่ๆชอบย้อยมาก
อ่า
แต่ CRV ตัวนี้ไม่ย้อยเลย หลังคาคือแน่นฟูมากคุณบีด
ครับ
ไม่เคยลงอักขระด้วย
ไง
คือคุณขาหาสภาพนี้มันจะหาที่ไหน CRV ปี03แม่
ครับ
เฮ้ยกี่ปีแล้วไฟน้ำให้ปีให้หน่อยดิ
3ก็
เฮ้ยตกเลขเนี่ยโอเคเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขเลยนั่งเรียนสายอะไรมาวะ
19
เอาอายุมันอะมันเกิดอะไรอะ
เออ
ปีครับผม19
มันเกิดอายุเท่าไหร่ มันเกิดสองอะไร
สี่อย่างก็ปีอย่าง สี่อย่าง
2 2 4 2
41 42
42มันเกิดอะไรอ่ะค
19
อ่ะสาว
ศอะไร
ปีถูกละ 19 ปีถูกแล้วครับ
กว่าปีแล้วอ่า
อ่ะ
19 ปี
เนี่ยก็ห่างกับมันนิดเดียวนะรถคันเนี้ย
เออ
<laughs> มันเกิดได้3 ขวบอะสิ เนี่ย3 ขวบเนี่ยใครมีรุ่นนี้โห
โหรวยบ้านรวยอะตอนนั้นนะครับผม
บ้านรวยเลยเนี่ยบ้านรวยเลยเนี่ยดูดิ
นั่ง CRV อะครับ
เนี่ยดูดิซอกในเดิมๆเลยคุณบีนะคะ
ตอนนั้นนี่เกียร์เขาเก๋มากเลยนะครับยุคนั้น
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะพาไปดูเกียร์โคตรชอบ โคตรชอบเลยนะคะดูแบบเหมือนจ้อจี้มากเลยอะแต่ว่าแม่งเจ๋งมากเนี่ยกว้างเปิดกว้างแต่ว่าการเปิดแบบนี้กินพื้นที่ แค่นั้นเอง นะแต่ใครไม่ซีเรียสนะค่าน้ำมันนะคะก็เอาไปนะเอาไปดูแลบางคนก็คือจะอยากเอาไว้ใช้เอาไว้ขับเข้าสวนเข้าสวน
อ่า
รถเข้าสวนรถเข้าป่า มันมีแหล่งหลังคาเล็กๆด้วยไง เนี่ยเอาไว้แบกของได้เลยและยางอะไรอยู่ไหนรู้ไหม
อยู่ไหนครับ
ในนี้
อ่า
โบ๊ะไอ้เนาะ ไม่ทดสอบความแข็งแรงเว้ย
ครับ
อยู่ในนี้ยางอะไรอยู่ในนี้ตัวนี้เป็นสะท้อนเขาเรียกว่าเวลาการถอยพอรถด้วยความที่มันใหญ่ไงสมัยนั้นคือไอ้ body นี่ใหญ่มากแล้วนะ
ครับ
รถตรงรถตู้ยังไม่นิยมเท่า CRV นะใครมีบ้านไหนใครมี CRV คือคนรวยนะคะเดี๋ยวไปดูภายในหน่อย ชอบความเก๋กูดของไอตัวหัวเกียร์สุดๆไปเลยอ่ะ ฉันรักเขาอะคุณบีท
ครับ เขาคือใคร
เขาคือคุณคนนี้
อ๋อ
คืออย่างมัน
มีคนบอกว่าวิน168รถสวยมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
คุณวิรุณพัฒน์ครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่ตอมพี่ตอมพี่ตอมปะพี่ตอม นี่คือคุณบิ๊กซูมหน่อยซูมหน่อย
ซูมอิน
คือฉันอยากจะเสนอ detail ตรงนี้ปกติตรงเนี้ย
ครับ
ไอ้คุณไฟตรงนี้มันชอบหักเว้ย
ครับผม
เพราะว่าปีมัน10 รถ19 ปีมันต้องตากแดดตากฝนแล้วตรงนี้หักแต่เดี๋ยวทุกคนสไลด์ให้ดูนะ นี่ดูดิ ไม่มีหักเลยสักอัน
เกียร์เข้านิ่มเลยนะครับผม
เฮ้ย นิ่ม
ปกติเลยนะครับ
นิ่มมากนะนิ่มมากเลยจริงๆนะเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวพาไปซิ่งแถวเนี้ย นะ
ปิดสิครับเออ
พี่ต้อมสวัสดีค่ะ นะ มาโอเคเอาไปแล้วเหรอไปแค่นี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ
เข้ามาเอาอะไร
นี่เดี๋ยวนะแล้วเบรกมือ เฮ้
เฮ้
ยเหมือนคันโยกเครื่องบินนะนึกออกไหมดูไหม
ย เออ
เธอ เก๋ความเก๋คูด นี่คือนั่งอยู่ในรถปกติแล้วรถเก่าๆอ่ะ เก่าพูดแรงไหม รถเก่าๆอ่ะ
ครับ
ปกติแล้วว่าเวลาเราอยู่ในรถอ่ะเครื่องมันชอบสั่น แล้วก็ชอบเคกแบบปั๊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 บคุณฤทธิ์
ครับ
นะแต่คันนี้รู้เลยว่าเจ้าของเขาอ่ะรักรถเขาขนาดไหนนะอันเนี้ย ใส่เกียร์ถอยนะแล้วด้วยความที่บวกกับเราเปลี่ยนยางใหม่คุณบีด
ครับ
โอ้ยนุ่มนุ่มไม่ไหว เหมือนเราไม่ได้ขับรถ CRV 19 ปีอะ
อ๋อ
19 ปีแล้วได้สภาพนี้มันหาไว้ได้ที่ไหนวะ
ครับผม
หาไม่ได้ละอะลืมแล้วนะว่า KP แต่
อ๋อ
นะดูดิโอ้ เนี่ย
อยาก
เร่งให้ดูว่า ไม่ได้ว่าไม่ได้ดูดิ
อืม
ฟีดฟาดฟีดฟาดเลยนะดูทุกคนดูเนี่ยดูดินิ่มมากเลยอ่ะอันนี้คือขึ้นหลังเต่ามาแล้วนะดูดิ ดูดิทุกคน คือสภาพนี้มันจะไปหาที่ไหนได้วะหาไม่ได้แล้วทุกคนนะต้องขายเงินสดเท่านั้น ใครอยากได้รถเข้าสวนนะรถเที่ยวป่าเที่ยวดอยนะคะแต่คันนี้เป็นออโต้เฉยๆไม่โฟนะเป็นขับ2นะเป็นขับ2ใครอยากได้มาเอาไปนะคะสภาพนี้หาไม่ได้ละหน้าตาแบบนี้สีแบบนี้หาไม่ได้ละนะคะปกติอะสนิมทั้งคันละรุ่นเนี้ยแต่นี้ไม่มีสนิมเลยนะคะคือเก็บงานสีแล้วก็เช็คเครื่องหน่อยแค่นั้นเองขายได้เลย นะ อันนี้มีวิทยุซีดีแบบเก่านะคะซีดีแบบเก่าวิทยุ คือสวยอะ เนี่ยชอบความ timeless ของมัน <laughs> คือมันเก่าเก่าแต่เก่าว่าคันนี้พูดจริง
อืม คุณพ่อคุณแม่รักรถมากครับคันนี้บอกเลย
จริงอันนี้รักรักรักแต่เลย
วันที่ผมไปรับรถคันนี้มาคือคุณแม่จะกอดรถแล้วว่าคุณแม่กอดรถด้วยครับผมก่อน
จริงเหรอ
จริงฮะจริงจริงจริงคุณพ่อคุณแม่แบบว่าเป็นรถที่แบบสร้างกันมาสร้างกันมา
อ๋อ สร้างให้มีฉันแบบมีเงินวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กอดรถเลยใช่ไหม
กอดรถเลยครับคุณแม่ก็บอกว่าไปอยู่กับคนที่รักเนอร์จ้ะ
จริงๆอันเนี้ย
ไปอยู่กับเจ้าของใหม่เนอร์
ขอขายแบบ ขอขายคนที่รักนะเหมือนพี่เคยบอกใน
จริงๆฮะขอเลย
TikTok ตะกี้ขอขายคนที่รักจริงๆเหอะว่าคนที่รักสภาพเนี้ยคือมันหาไม่ได้แล้วจริงๆนะวันที่ลูกค้าจะขายลูกค้ากว่าเพื่อจะขายรถให้ลูกค้าคันนี้ได้อะลูกค้าใช้เวลาคิดประมาณ 3-5 วันนะคุณบิ๊ก
ใช่ใช่
คือนานมากนะกว่าจะ จำใจปล่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะซื้ออีกคันไหมซื้ออีกคันเนี่ยซื้อแน่ๆแต่คันนี้จะปล่อยหรือเปล่า <laughs> ก็คือถ้าไม่ปล่อยเขาก็ไม่มีที่จอดนะคะก็เลยแบบรถเนาะยิ่งอยู่ยิ่งแบบมันก็ยิ่งแบบเขาเรียกว่า ยิ่งถ้าแบบหน้าที่การงานเราเพิ่มมากขึ้น
ครับผม
นะคะเราก็เลยต้องหารถที่มันเหมาะสมกับหน้าที่การงาน
อ่า
ทำไมคนยิ่งอยู่ยิ่งคึกคะ คุณไฟไปเปิดหน้าเครื่อง มึนอะไรวะ คนยิ่งอยู่ยิ่งคึกใช่ไหม เราคึกหน่อยคุณวิทย์เราเต้นหน่อยไหม
ได้เลยครับผม
เต้นอะไรดีอ่ะ
ครับ
เต้นแบบแกล้งๆคุณวีชอบบอกนะเต้นแบบแกล้งๆแกล้งไงวะ
อ่า แจ้งเล่น
ไปดูเครื่องนะ คันนี้เครื่องแน่นปึงปังมากๆ เปลี่ยนยางกู๊ดเยียร์ให้แล้วนะคะโอ้โหคุณบล็อกเครื่องเบอร์นี้
19 ปีสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครับผม
เออเหอ นี่คุณบีด
ครับ
สติกเกอร์ยังอยู่คุณเอ๋ยนะอันนี้คือไม่กล้าล้างแรงเลยนะหัวน็อตเดิมนะมีซี่ตามกาลเวลาแต่ได้น็อตเดิมนะ ซีรีส์เดิมนะคานเดิมนะคานตัวคานไหลไปเลยนะ
คานเดิมเลย
ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะเพราะนั้นคานเดิมนะทุกคน
เปิดน้ำยาแอร์นะครับผม
นะ
มอกนะครับผมอยู่หมดนะครับ
มกนะยังเป็นตาเก่าๆอยู่นะ
เพจก็ยังอยู่นะเพจยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์นี่เลย
โอ้โหคุณและรถมือเดียวด้วยดิ
ใช่ครับผม
และรถมือเดียวด้วยดิปี03รถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะเลขเครื่องตอกแน่นๆเลยนะคะสภาพเครื่องคือสวยมากอ่ะ อันนี้ขอคนที่รักจริงๆแล้วมาเอาไปนะคะอย่างที่บอกว่า รถทุกอย่างอ่ะมันเลือกเจ้าของจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวมาปิดไลฟ์สดกันนะนายคุณไฟเก็บรถเลยลูกและตัวนี้ได้เครื่อง VTEC แล้วเด้อ ได้เครื่องวี
แม่แม่แม่
บอกแล้วใช่ไหมขนาดใส่รองเท้าอย่างนี้มาและคิดดู เนี่ย เห็นไหมบอกแล้วให้ตัดหญ้า วันนี้บอกทีมงานแม่งตัดหญ้าให้หมดเลย ไม่ไหวคนเบดดูดิเดินมาไม่เห็นเลยอันไหนเป็นหญ้าอันไหนเป็นร่อง
สิทธิ์คาไลฟ์
คนดูเลยกับตายคาไลแล้วครับโคตรขายรถ มาฝากไว้ด้วยสำหรับ2คันนี้คันนึงจัดได้คันนึงจัดไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดว่าใครมีเงินสดก็มาไปได้เลยนะในราคา 188,000 บาทนะคะราคานี้ต่อรองได้อีกนิดนึงนะอย่าต่อเยอะเลยเพราะว่า ให้มีรับประกันหลังการขายให้อยู่นะแต่อาจจะไม่ถึง2ปีหรือ 20,000 โลนะถ้าไอคัน CRV เนาะรับประกันไม่ไหวถ้า2ปีอย่างเงี้ยพูดตรงๆเลยนะคะเพราะในราคาที่ปล่อยให้คือราคาถูกมากๆแล้วนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับ Honda CR-V ปี 03 นะคะเกียร์ออโต้รถลำดับเดียวนะคะสภาพนี้หายากแล้วแล้วก็ Ford Fiesta นะคะปี 55 ผ่อนเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้พ่อกับคุณบีดกับคุณฟ้าต้องขอตัวไปก่อนตอนเย็นนี้น่าจะเป็นคิว2คันนี้แหละ
ครับผม
มันเตรียมไว้ละนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
เต็มละ สวัสดีครับ